อ่า แปดสิบห้าสิบเจ็ด ตอกย้ำความเข้าใจครับแปดสิบห้าสิบเจ็ด รูปพื้นฐานของมันก่อนเลยแปดสิบห้าสิบเจ็ดขยายสองเท่า แปด สิบห้าแล้วก็สิบเจ็ด ขยายสองเท่า
สิบหก
เป็น คูณได้สองนะ สิบหก
สามสี่
สามสิบต่อไปครับสามสี่
สาม
อ่ะสองรูปพอ และพีอาร์นะตัวแม่ตัวสุดท้ายของวันนี้เก้า สี่สิบเจ็ดรูปเดียวพอ ตัวเลขมันเยอะถ้าคูณสองเข้าไป เก้า สี่สิบ สี่เอ็ด ต่อไปนี้พี่จะจับเวลาสองนาทีนะครับให้น้องท่องดังนี้ครับสามสี่ห้า
สี่ ห้า
ห้าสิบสองสิบสาม เจ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบห้า แปดสิบห้าสิบเจ็ด เก้าสี่สิบสี่เอ็ด ลองท่องดูครับห้า
ห้าสองสาม
เออลองท่องดูซ้อมดูเดี๋ยวพี่จะปิดแล้วให้น้องท่อง
เจ็ดสี่ห้า แปด ห้าเจ็ด เก้าสี่สิบสี่ สามสี่ห้า
พระสิทธิ์ท่องได้นะครับเก่งมากเดี๋ยวพี่จะสอบพระสิทธิ์คนแรก
ห้าสิบสองสาม
พระสิทธิ์อริยธรรมตะวันตก
อะไร
ท่องได้นะ พระสิทธิ์อริยธรรมตะวันออก พระโร ท่องได้นะเซฟ ได้แล้ว ใส่อย่างนี้แซวได้ ยาคอยอย่างนี้แซวว่ายังไม่ได้ เอายาคอแซวว่าได้แล้ว
ห้าสองสามเจ็ดยี่สี่ห้า
ดีมาก
แปดสี่เจ็ด
น้องฟ้าอยากสอบคนแรก
ห้า
เออปวดอื้อ
สามสี่ห้าห้าสองสาม เจ็ดสี่ห้าเจ็ด เจ็ดยี่สี่ห้า แปดห้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ด
บอส บูสบูส บอสบอส เอาละมันคงจะถึงเวลา
ความเข้าใจสักที
อารมณ์นะ
สามสี่ห้าหนึ่งสองสาม ห้า เจ็ด เจ็ด
พีทาโกรัส
สาม
พระสิทธิ์เป็นคนแรกที่จะโชคดี ได้สิทธิ์ในการสอบท่อง เอาพระสิทธิ์สองครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ ไม่เอาก่อนมีสิทธิ์เลยไม่เอาก่อน อ่าทุกคนต้องพร้อมกันครับตัวแรกคืออะไรครับ
สาม
สามสี่ห้าตัวที่สองครับห้าสิบสองสิบสามตัวที่สามครับเจ็ดยี่สี่ยี่ห้าตัวที่สี่ครับแปดสิบห้าสิบเจ็ดสุดท้ายครับ เก้าสี่สิบสี่เอ็ดเสร็จน้องหมดแล้วแค่นี้อ่ะ แค่นี้พี่จะฝึกให้น้องใช้ สูตรลัดนี้นะข้อสิบสามน้องดูข้อสิบสาม พี่จะฝึกให้น้องใช้สูตรอาร์ตัวแม่นะครับเอาไม่ใช่พีทาโกรัสตัวแม่ หน้าสิบ ข้อสิบสาม ใครจะพีทาโกรัสเหมือนเมื่อวานเชิญ แต่พี่ไม่เอาอย่างนั้นแล้วพี่จะต้องสอนน้อง แบบลัดแล้ว น้องครับโจทย์ข้อนี้เขาถามว่า เอ บี ยาวเท่าไหร่ เอ บี ยาวเท่าไหร่ ตรงนี้สิบสอง น้องจะเห็นว่า เอ บี นี้คิดยังไง เอ บี หาได้โดยการเอา เอ ดี ไปบวกด้วย ดี บี ถูกไหมครับน้องๆครับหลักการทำก็คือให้น้องหา เอ ดี ก่อน จริงๆน้องจะต้องพีทาโกรัสหา เอ ดี ออกมา แล้วพีทาโกรัสหา ดี บี ออกมา หลังจากนั้นเอา เอ ดี กับ ดี บี มาบวกกัน แต่น้องๆครับ พี่จะไม่สนับสนุนให้น้องทำอย่างนั้นละเพราะเดี๋ยวเวลาน้องทำข้อสอบน้องจะช้าน้องฝึกทำแบบรัดทำยังไงรู้ไหมให้น้องเอาได้ที่น้องทราบสองด้านอะตรงนี้สิบสองตรงนี้เท่าไหร่ยี่สิบเอามาทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ ใช้ไม่อะไรตัดทอนได้ ใช้ไม่อะไร
สอง
เอาไม่เยอะเลยที่ตัดทีเดียวแล้วกลายเป็นเศษส่วนต่ำสี่สาม
สอง
สี่ห้า
ยี่สิบ
พอน้องตัดแล้วมันได้สามต่อห้า อัตราส่วนระหว่างด้านประกอบมุมฉากต่อด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นสามต่อห้า แสดงว่าน้องเจออัตราส่วนสามสี่ห้าเข้าให้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยน้อง น้องเลยต้องท่องแม่ที่น้องตัด ตะกี้น้องใช้อะไรตัดนะสี่พอสี่สาม
สิบสอง
สี่สี่
สิบหก
สี่ห้า
ยี่สิบ
ใช่อย่างนี้แหละครับคือการใช้สูตรลัดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ ถ้าใครไม่เป็น
เร็ว
น้องก็ต้องไปสมมุติให้ตรงนี้ยกกำลังสอง
โอ้
เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองลบกับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองซึ่งเสียเวลามาก น้องฝึกวิธีลัดไม่ยากครับวิธีลัดเดี๋ยวน้องจะเข้าใจมากกว่าเดิมน้องครับต่อไป
สิบสองส่วน
น้องเอาสิบสองกับสิบห้าเนี่ยมาทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำใช้แม่อะไรน้อง
สาม
ใช้แม่สามสามสี่ สามห้า อัตราส่วนระหว่างด้านประกอบมุมฉากกับด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นสี่ต่อห้าแสดงว่าอีกด้านหนึ่งต้องเป็นสามส่วน แต่เมื่อกี้น้องใช้แม่ตัดครับ
สาม
ใช้แม่สามตัดน้องเข้าแม่สามครับ
สาม
สามสาม
เก้า
สามสี่
สิบสอง
สามห้าเน้นย้ำครับสามสามเก้าสามสี่สามห้าคำตอบตรงนี้จะเป็นเก้า
เก้า
ไม่เชื่อพีทาโกรัสเอง น้องครับไม่ต้องห่วงครับยังมีเพื่อนเราอีกหลายคนตอนเปิดเทอมเขาจะมานั่งพีทาโกรัสอยู่ แต่เราไม่สมควรจะพีทาโกรัสละเราเรียนล่วงหน้าแล้ว แต่เราต้องฝึกใช้สูตรลัดให้แม่นอ่ะเดี๋ยวจะฝึกต่อคำตอบข้อนี้คือสิบหกบวกเก้าตอบ เอ บี ยาวยี่สิบห้า หน่วย คำตอบข้อนี้คือ เอ บี ยาวยี่สิบห้าหน่วย ต่อไปข้อสิบสี่การบ้านนะครับข้อสิบห้าทำในห้องเลยเอาลองทำดูครับอ่านโจทย์ดู แล้วจินตนาการ โอเคนะครับ จินตนาการรูปออกมาให้ได้ข้อสิบ ฝึกนะครับ หน้าที่ของน้องคือข้อสิบห้าเนี่ยน้องต้องจินตนาการออกมาได้ ว่ารูปมันเป็นยังไง เป็นปัญหาเหมือนกันนะ เวลาเรียนเวลาสอนเรื่องพีทาโกรัสเนี่ยน้องครับ ปัญหาอีกปัญหาที่พี่พบเจอก็คือการที่น้องหลายคนเนี่ยจินตนาการรูปไม่ออก แก้โดย ทำโจทย์เยอะๆนะครับและคิดตาม